ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้บ่าวป้อมมาพร้อมกับเหรียญ นะครับหลวงปู่ศิลา อ่าสิริจันโทนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นมหาเศรษฐีนะครับรวยล้านล้าน ครับ อ่ามหาเศรษฐีรวยล้านล้าน ออกนะครับที่ สวนสงฆ์นะครับแกะแปะกาฬสินธุ์ ครับเหรียญนี้นะครับอ่าพิธีปลุกเสกนะครับอยู่ เป็นปีนะครับปีหกสี่ถ้าจำไม่ผิด อ่า เดี๋ยวเขาซูมผ่านกล้องให้ดู ในมือบ่าวป้อมตรงนี้นะครับเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับเนื้อสามกษัตริย์ ปลุกเสก ที่จำได้นะครับก็คือปลุกเสกสิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ ราคายังย่อมเยาอยู่นะครับก็ตั้งแต่สมัยที่หลวงปู่ศิลานะครับอยู่ที่สวนสงฆ์แกแปะนะครับ รุ่นนี้นะครับอ่าเนื้อล่างๆนะครับจะเป็นเนื้อชนวนนะครับสองมือสองเหรียญกระบอกป้อมนะครับเป็นเนื้อชนวนนะครับองค์นี้นะครับเนื้อชนวนนะครับในขอบสีเหลือง ราคาองค์ด้านขวานะครับเป็นเนื้อชนวนนะครับตอกเก้ารอบ เหรียญมหาเศรษฐีรวยล้านล้านนะครับตอกโคดเพชรอ่านะครับ ออกนะครับสวนสงฆ์แกะแปะวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามมากนะครับ อ่ะดูเหรียญนี้ดีกว่าจะได้ชัดๆด้านหลังออกแบบเป็นพญาไก่ นะครับพญาไก่เรียกทรัพย์ พร้อมถุงเงินอุดมทรัพย์ อ๋อลืมเอาที่ ให้ดูอย่างนี้ก็ได้นะครับนะครับพร้อมถุงเงินนะครับอุดมทรัพย์เห็นไหมครับ ต่อโค้ดนะครับเพชรนะโค้ดเพชรตรงนี้เห็นไหมครับเป็นโค้ดเพชร ปัจจุบันนะครับหลวงปู่มหาศิลาครับหลายๆท่านก็ได้รู้จักเป็นอย่างดีนะครับเหรียญรุ่นใหม่ ยิ่งเหรียญปีหกหกนะครับราคาบางรุ่นนะครับ แรงตั้งแต่เปิดจอง อ่าแต่สำหรับบ่าวป้อมนะครับ ถ้าขึ้นชื่อนะครับเหรียญหลวงปู่ศิลาก็ถือว่าดีทุกรุ่นนะครับแล้วแต่ความชอบความนิยม บ่าวป้อมก็มีโอกาสนะครับได้ขับรถ ตู้นะครับพาไปงาน ไหว้ครูนะครับที่สวนสงฆ์แกะแปะประมาณปีถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณ ปีหกสี่ นะครับเคยขับรถพาหลวงปู่นะครับไปร่วมงาน ของหลวงปู่ศิลาอยู่นะครับในช่วงนั้นซึ่งหลายๆท่านจะรู้ ปัจจุบันนะครับก็มีผู้คนหลั่งไหลไปกราบนมัสการหลวงปู่นะครับเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งตอนนี้หลวงปู่อยู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน นะครับ ซึ่งจำได้นะครับในวาระที่แปดที่ปลุกเสกเหรียญหลวงปู่ศูนย์จันทวโนนะครับวาระที่แปดก็ปลุกเสกที่ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับอ่าซึ่งวันนั้นก็หลวงปู่ศูนย์ได้เข้าร่วมพิธีด้วยนะครับบ่าวป้อมก็ไปด้วย อ่าไม่ได้เอาเหรียญรวยตลอดมาส่องให้ชมนะครับก็เข้าไปดูในคลิปย้อนหลังได้ อ่าทีนี้นะครับมาดู ในมือบ่าวป้อมนะครับในถาดแดงนี้นะครับ มีราคาแบ่งปันทุกองค์ นะครับเริ่มต้น ด้วยองค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อมหาชนวน เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับขอบสีเหลือง นะครับอันนี้คือใบหน้านะครับของหลวงปู่นะครับอ่ะเดี๋ยวบ่าวป้อมจับเอียงดีกว่า ว่าเห็นอยู่นะครับ ด้านหน้าหลวงปู่นะครับก็มีคำว่าหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับตรงด้านล่างเป็นรูปเหรียญหลวงปู่นะครับหน้าตรงมีห่วง นะครับด้านหลังก็จะเป็นรูปไก่ ด้านล่างนะครับก็เขียนนะครับพิมพ์ว่า สวนสงฆ์แกะเปะนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมหาเศรษฐีรวยล้านล้าน ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับตำหนิเลขโค้ดนะครับของเนื้อมหาชนวนนะครับ ก็จะมีเลขอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเราต้องผ่านกล้องนะกล้อง นะครับมีเลขอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็มีโค้ดเพชร อยู่ด้านบนนะครับ นี่จะเป็นเนื้อมหาชนวน ราคายังเบาอยู่นะครับหลักร้อยนะครับสนใจก็ทัก ไอ ดี ไลน์บอกป้อมได้นะครับอันนี้คนตู้มาเจอครับก็เลยเอามาส่องให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านดูอีกรอบ แล้วก็ องค์นี้นะครับ ในมือบอกป้อมนะครับองค์นี้จะเป็น ตอกเก้ารอบนะครับ อ่าซูมดีกว่าเนาะ อ่าองค์นี้นะครับจะเป็นตอกเก้ารอบด้านหน้าเห็นไหมครับ ก็จะมีเก้ารอบด้านหน้า ส่วนด้านหลังนะครับตำแหน่งเลขโค้ด อ่าเลขโค้ดนะครับต่อเก้ารอบเนี่ย เลขจะอยู่ตรงนี้นะครับด้านบน ด้านนี้ด้านนี้ครับ โค้ดเพชรเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ด้านล่าง อันนี้คือตำแหน่ง เห็นไหมครับโค้ดเพชร อ่ะนะครับชัดเจนนะครับเห็นโค้ดเพชรนะครับเลขอันนี้คือจะเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับต่อเก้ารอบก็ยังพอมีแบ่งปัน ลำดับต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ ลงยาขอบแดง นะครับ ตำแหน่งโค้ด เลขนะครับตำแหน่งเลขโค้ดนะครับ อ่าเลขอยู่ด้านล่างนะครับ โค้ดเพชร เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ ยังหาโค้ดเพชรไม่เจอนะครับเดี๋ยวส่องดูก่อน องค์นี้นะครับลงยาแดงนะครับ ไม่เห็นโค้ดเพชรครับแต่ว่ามีเลขกำกับ นะครับไม่เห็นโค้ดเพชรแต่มีเลขกำกับ อ่ะต่อไปนะครับ เนื้อมหาชนวนนะครับลงยาจีวรลงยาขาว นะครับบ่าวป้อมส่องดูก่อน อ๋อนะครับมี มีเลขนะครับตรงด้านขวานะครับแล้วก็มีโค้ดเพชรนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับมีเลขนะครับตรงนี้ นะครับอันนี้คือเลขกำกับ แล้วก็โค้ดเพชร โค้ดเพชรนะครับตรงใต้ถุงเงินนะครับตรงนี้นะครับ อ่าส่องให้ดู นะครับมีนะครับ เดี๋ยวขอดูขอบชนวนลงยาอีกรอบนะครับ เนื้อชนวนลงยาแดงขอบแดงนะครับอันนี้บ่าวป้อมส่องไม่เห็นโค้ดเพชรนะครับแต่ว่าเห็นเลขอยู่ตรงใต้ถุงเงินนะครับ ส่วนชนวนนะครับลงยาขาว นะครับเนื้อชนวนลงยาขาวนะครับ ก็อันนี้มีโค้ดเพชรนะครับอยู่ใต้ถุงเงินนะครับตรงนี้แล้วก็มีเลขกำกับอยู่ด้านขวา มีอย่างละเอียดครับที่ลงยา แล้วก็องค์นี้เป็นเนื้อชนวนนะครับลงยาเขียวลงยาจีวรนะครับ องค์นี้นะครับที่บ่าวป้อมส่องดูนะครับมีโค้ดตัวเลขนะครับอยู่ใต้ถุงเงิน นะครับแล้วมีโค้ดเพชร อ่าโค้ดเพชรอยู่นี่นะครับตรงนี้ เห็นนะครับ เดี๋ยวส่องขอบแดงอีกรอบหนึ่ง อ๋อขอบแดง เจอแล้วครับอันนี้โค้ดโค้ดเพชรอยู่ตรงนี้นะครับ โค้ดเพชรอยู่ด้านขวานะครับตัวเลขอยู่ด้านซ้ายสำหรับเนื้อชนวนขอบแดงนะครับตอนแรกบ่าวป้อมหาไม่เจอ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับลงยาจีวรขอบเขียวนะครับ ลงยาจีวรนะครับขอบเขียว ด้านหลังนะครับมีเลขกำกับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมีโค้ดเพชรอยู่ด้านบนอันนี้เห็นง่าย อ่าลำดับต่อมานะครับ อันนี้เป็นเนื้อมหาชนวน ลงยาจีวรลงยาขอบเหลืองนะครับ โค้ด ตุ๊ดๆอ่านะครับเลขอยู่ตรงนี้นะครับขวา ส่วนโค้ดเพชรนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แบบลงยานะครับบ่าวป้อมมีอย่างละเอียดนะครับ แต่ถ้าท่านใดสนใจบูชาก็ทักได้นะครับ ยินดีให้บูชา เพราะว่าบ่าวป้อมก็มีเยอะอยู่ รุ่นนี้นะครับ ก็ปลุกเสกตั้งแต่ที่สวนทรงกอยแปะตั้งแต่ปีหกสี่นะครับ ราคาก็ยังไม่ถือว่าไม่แรงมากนะครับ บางรุ่นนะครับ ตอนนี้รุ่นใหม่ปีหกหกเนี่ยที่บ่าวป้อมดูนะครับ ปรากฏว่าบางรุ่นปลุกเสกเสร็จราคาก็อัพพอสมควรนะครับ ขนาดเนื้อทองคำนะครับ บางรุ่นที่บ่าวป้อมเห็นก็คือหลักห้าแสนนะครับ อย่างต่ำรุ่นที่บ่าวป้อมถือนะครับ ก็ถือว่าเบาบางอยู่ องค์นี้นะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ ลงยาจีวรขอบเขียวนะครับ มีองค์เดียวเนี่ยแหละครับ แต่ว่าใครสนใจก็บูชาได้ มีเลขกำกับนะครับ อยู่ใต้ถุงเงินนะครับโค้ดเพชรนะครับ อยู่ตรงนี้ สวยงามนะครับ เหรียญหน้าตรง ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นเนื้อทองแดง ลงยาจีวร ลงยาขอบเขียวนะครับ ก็จะมีเลขกำกับนะครับ อยู่ด้านล่าง ตรงนี้นะครับ เลข มีเลขกำกับ แล้วก็มีโค้ดเพชรนะครับ อ่า โค้ดเพชรอยู่ด้านขวานะครับ อันนี้เห็นง่ายๆ ถัดไปนะครับ ที่บ่าวป้อมพอมีนะครับ อ่า องค์นี้เนื้อสามกษัตริย์ เนื้อสามกษัตริย์มีองค์เดียวครับ มีราคาอยู่ ก็สวยนะครับ องค์หลวงปู่นะครับ สีทอง จีวรนาค พื้นหลังเงิน แล้วก็ขอบสีทองนะครับ เป็นเนื้อสามกษัตริย์ มีโค้ดเพชรนี่ ตรงนี้ครับ อ่า แล้วก็มีเลขกำกับนะครับ ด้านขวาตรงหางไก่จำนวนการจัดสร้างเนื้อสามกษัตริย์นะครับ แค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเองครับ ไม่เยอะ อ่า อันนี้ต่อ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ เนื้อปีกเครื่องบิน เนื้อปีกเครื่องบิน ลงยาขอบเขียวนะครับ แล้วก็เนื้อปีกเครื่องบินนะครับ ลงยาขอบฟ้า เนื้อปีกเครื่องบินนะครับ ลงยาขอบแดง จำนวนการจัดสร้างเพียงแค่อย่างละ สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้น ไม่เยอะครับ มีเลขกำกับนะครับ ด้านล่างใต้ถุงเงินนะครับ แล้วก็โค้ดเพชร เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ อ่า โค้ดเพชรอยู่ข้างล่างเนี่ยครับ นี่ครับ โค้ดเพชร อยู่ใกล้ๆกับเลขครับ แล้วก็ปีกเครื่องบินลงยาขอบฟ้านะครับ อ่า ตำแหน่งเลขกับโค้ดนะครับ เหมือนกันกับเหรียญเมื่อกี้เลขนะครับ แล้วก็โค้ดเพชรอยู่ใกล้กันใต้ถุงเงินกับใต้ตีนไก่ ราคาองค์นี้นะครับ เนื้อปีกเครื่องบินลงยาขอบแดง นะครับตำแหน่งเลขโค้ดนะครับก็อยู่ที่เดิมนะครับใต้ถุงเงินกับ ใต้ตีนไก่นะครับนี่จะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินหน้ากากเงิน ส่วนอีกเนื้อหนึ่งนะครับที่บ่าวป้อมมีนะครับ เนื้อนี้นะครับ เนื้อนี้นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้าสอดไส้ทองทิพย์นะครับจัดสร้างเพียงแค่ห้าร้อย เก้าสิบเก้าเหรียญ เป็นการสอดไส้นะครับอ่า มีเลขโค้ดด้านหน้า ครับ เหรียญนี้นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนโค้ดเพชรนะครับอยู่ด้านซ้ายนะครับตัวเลขอยู่ด้านขวานะครับ ของไหล่หลวงปู่ศิลา ส่วนด้านหลังนะครับก็ไม่มีเลขโค้ดนะครับอ่าบ่าวป้อมส่องให้ดูแล้ว ตรงนี้จะเป็นตัวเลขกำกับนะครับ ตัวเลขกำกับ ตัวนี้จะเป็นโค้ดเพชร องค์หลวงปู่นะครับก็คือเหมือนกับว่าปั๊มมาเสร็จแล้วก็มาสอดไส้เห็นไหมครับยังเป็นรอยอยู่ ยังเป็นรอยอยู่นะครับอันนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับยัดไส้ ทองฝาบาทยัดไส้ทองทิพย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับเหรียญหนึ่งราคายังไม่แรงครับ ยังพอมี ส่วนสององค์นี้นะครับในมือบ่าวป้อมองค์นี้จะเป็นเนื้อเงิน อันนี้ครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับลงยาจีวรลงยาขอบแดง จำนวนการจัดสร้างนะครับ องค์นี้ในมือบ่าวป้อมนะครับจัดสร้างเพียงแค่สิบเก้าเหรียญนะครับ อ่าจัดสร้างเพียงแค่สิบเก้าเหรียญ จะเป็นลงจีวรส้มแล้วก็ขอบสีแดงอันนี้องค์นี้เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินมีโค้ดเพชรนะครับอยู่ทางด้านขวาและมีเลขกำกับนะครับอยู่ข้างล่าง องค์ในมือบ่าวป้อมองค์นี้นะครับเลขห้า นะครับเลขห้า ครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับสวยงาม นั้นที่บ่าวป้อมบอกครับเหรียญหลวงปู่ดีทุกรุ่น ส่วนองค์นี้นะครับในมือบ่าวป้อม จะเป็นเนื้อเงินลงยาแดง อ๋อเนื้อเงินลงยานะครับทั้งสองด้านหน้าหลัง จำนวนการจัดสร้างนะครับหนึ่งร้อยเก้าเหรียญนะครับไม่เยอะ จากที่ส่องดูนะครับ ด้านหน้านี่ไม่มีโค้ดนะครับ ด้านหลัง มีโค้ดตัวเลขนะครับใต้ลงยา นี่ครับ ด้านหน้านะครับไม่เห็นโค้ดนะครับด้านหลังก็จะมีโค้ดนะครับตรงใต้ลงยานะครับต้องส่องตรงนี้ จะเห็นเลขรอย ครับอยู่ใต้ลงยา ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับอีกเหรียญหนึ่งราคายังไม่แรงนะครับสำหรับเหรียญรุ่น มหาเศรษฐีรวยล้านล้านนะครับ รุ่นนี้นะครับบ่าวป้อมก็มีเนื้อเงินอยู่สองเหรียญนะครับ ส่วนเนื้ออื่นก็ราคาเบาๆครับถ้าสนใจก็สามารถทัก ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เก้า หก แปด นะครับซึ่ง เหรียญหลวงปู่ศิลานะครับจากหลายๆรุ่นนะครับที่สังเกตคือ ราคาขยับทุกรุ่นนะครับแต่บางรุ่นก็ราคายังเบาอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับอีกรูปหนึ่งที่กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวถ้ามีรุ่นไหนมาเพิ่มเดี๋ยวบ่าวป้อมจะเอามาลงกล้องส่องให้ชมนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวจะค้นตู้ก่อนถ้ามีรุ่นไหนนะครับเดี๋ยวจะมาส่องแล้วก็แจ้งบอกรายละเอียดตำหนิโค้ดเดือนปีการจัดสร้างนะครับรุ่นนี้ยังราคาไม่แรงนะครับนี่เนื้อชนวนเนี่ย ราคาหลักร้อยอยู่นะครับสนใจก็ทักมาหาได้นะครับ อ่ะสุดท้ายนี้ครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังนะครับได้มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สุขสมหวังทุกประการนะครับให้ เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภนะครับถูกหวยรวยทรัพย์ให้มีทรัพย์สินมากมายจะได้นำมาร่วมสร้างทานบารมีตลอดกาลนานเทอญสวัสดีครับ